แม่นวงละพันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนมาฮอดบ้านอิหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะอิหล่าสวัสดีค่ะหันหน้ามาทางนี้นะลูกสวัสดีจ้า มาฮอดบ้านอิหล่าเทื่อแรกพี่น้องคะนี่แม่หน่อยพ่อเอก อิหล่าอุ๋งอิ๋งดีใจนำหลายพี่น้อง
แม่จ้าบ้านหลังน้อยๆนี่ล่ะจ้ะ
พี่น้องเฮาหลายหลายเด้เพิ่นมา ออนซอนนำเนาะมื้อนี้ยกเสาเอกเสาโท อันบ่แม่นเอาเสาลงหลุมนะ
<laughs>
บ่แม่นเด้อลูกบ่แม่นเด้อ มาฮอดจักทุ่มนะลูกมื้อคืน
เมื่อคืนน่ะบ่จ้าเมื่อคืนน่ะมาฮอดประมาณ
จ้า
ตี 4เกือบตี 4อยู่จ้ะ
อืมจ้ามากับพ่อโจเนาะ จ้า พ่อไปพักผ่อนอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
จ้าแล้วหนูได้นอนบ่นี่ได้พักผ่อนบ่
ได้นอนได้นอน
จ้า สู้หลายพี่น้องเอ้ยสู้หลายแล้วก็เก่งหลาย ดีใจนำหลาย อันพี่หมอนอิงก็มานั่นน่ะนั่น พี่หมอนอิงกำลังกินข้าวอยู่หิวข้าวหนูก็กินเด้อลูก เพราะว่าถ้าแขกมาได้หลายหนูสิบ่ได้กิน กินก่อนเด้อ
อยากกินข้าวปุ้นน่ะ
กินไว้เลย
แม่กินข้าวปุ้นบ่
กินไว้เลยจ้ากินก่อนเลยลูกกินเลยหนูต้องกินเลย
นี่ว่าอุ้งอิง
จ้านี่ล่ะค่ะอุ๋งอิง
เอานี่เอาหน้าเสียหายของนี้เอา
<laughs> จ้ะ เฮ็ดหยังก็คะนั่น
เอาเสียหาย
อ๋อเพิ่นมีของมาฝากอ๋อจ้ะ
อืม
เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะที่ได้มีโอกาสมาบ้านอีหล่าเป็นโอ้สาธุสาธุค่ะจ้ะ
มาเมื่อวานบ่เห็นเห็นแต่แม่กับพ่อ
จ้ะ
เมื่อวานหนูเล่นอยู่งาน
อยู่ไส
อยู่กาฬสินธุ์
แม่นจ้ะลูก
กาฬสินธุ์บ่
อยู่บ้านลุบบ้านลุบแต่ว่าบ่ลุบ
มารูปแม่นบ่
<laughs> แม่นค่ะ อ๋อจ้ะแม่นค่ะขอบคุณค่ะโอ้เพิ่นมีฝากสาวน้ำยืนนำพี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นหยังน้อค่ะ
อ่านลองดิอ่านลองดิ
<laughs> โอ้เพิ่นให้อ่านเอาว่าซั่นเดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งเด้อนี่
ค่ะ
จ้ะขอบคุณหลายๆ
เห็นแต่ มาเมื่อวานนี่มาเจอพ่อกับแม่อุ้งอิง
จ้ะ
เพิ่นก็ว่า ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ท่านมา ว่าสิมาบ่แลง เห็นอยู่
ลงจากคอนเสิร์ตก็
ไป
ตี
ฟ้าวเลย
ทางไหนไปทางไหนอีกไปทางไหน
รถกลับมาเลยจ้ะ
กะจ้าวเลย
อีก เห็นจะไปทางไหนอีก
มื้อนี้บ่จ้ะ
โนนคูนจ้ะ
บอก
จ้ะ
ไปเล่นนนคุณอีก วันที่24วันพ่อ
โนนคูนศรีสะเกษ
จะได้ไปบ่โน่นานเนาะวันพุธพ่อ
เขา
<laughs> จ้ะ
จะ ได้ตี
ไปเด้อค่ะไปเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน
จะได้ตีกันบ่ตีกันบ่เนาะวันพ่อนี่
จ้ะไปกินข้าวก่อนนี่ล่ะไปจ้ะ
ไปกินข้าวที่ไป
พี่น้องคะสาวน้ำยืนสิพาเบิ่งบ้าน
หากินข้าว
อีหล่าจักหน้อยหนึ่งอุ้ยคลองน้ำออนซอนหลายเป็น สวนเกษตรได้เนี่ยโอ้ยคิดฮอดตอนถ่ายคลิปเกษตรเด้อพี่น้องเอ้ย ก่อนมาถ่ายคลิป อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยสาวน้ำยืนถ่ายคลิปเกษตรมาก่อนพุ่นคนมีค่า <laughs> อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนมีค่าเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างเฮือนเพิ่นนี่บ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันนะคะพี่น้องเป็นอยู่นานะคะตัวนี้ ในบ้านต่างหากแต่ว่านี่อยู่นา กันหลังใหม่มื้อนี้ ลงเสาเอกเสาโท สร้างบ้านหลังงามหลังใหญ่ให้พ่อกับแม่สุดยอด
นู่นไงจานอยู่ทางนู้น
ลูกกตัญญูนะคะ ดีใจนำหลายพี่น้อง
นู่นแหละ
จ้ะพี่น้องหลายหลายพี่นะ
ข้างเข่ง
เดี๋ยวสิไป
ในโตกับมีอีก
สิย่างไปเรื่อยๆจนฮอดพุ่นละน้องทองพูนพุ่นละ อยู่ต้นบักม่วง <laughs> พ่อเอกบอกว่าอยู่ต้นบักม่วงว่าซั่นนี่แผนกแม่ครัว กำลังซอยหอมซอย
ฮะ
ผักสะแงะสะระแหน่จ้ะป๊าด ข้าวปุ้นบ่นี่ ขนมจีน จอบเบิ่งก่อนหมู่กันเด้อพี่น้องเอ้ย จอบเบิ่งก่อนหมู่กันเด้อป๊าด อันนี้ต้มปลาพี่น้อง ป๊าดเนาะ สอกซ่านก่อนหมู่ <laughs> เปิดเบิ่งก่อนหมู่ก่อน <laughs> ป๊าด น้ำยาขนมจีนน้ำยาข้าวปุ้นพี่น้อง สุดยอด
นั้นต้มยำกระดูกหมู
ป๊าด ซ่อมโอ้ต้มยำกระดูกหมูบ่หนูนึกว่าได้น้ำยาขนมจีน
อ่า อันนี้น้ำจีนอยู่นี่
โอ้ยวุ่นใส่แม่แม่เอาไม้บ้างแม่ค่ะป๊า
น้ำยาขนมจีน
ดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮ็ดไปหลายแห้งเฮ็ดให้เหลือเฮ็ดให้ล้นเนาะ
อันนั้นต้มยำปลาหม้อนู้นข้างล่าง
ค่ะหม้อนี่หนูเปิดแล้วแม่นี่อิหยังป๊าดตบท้ายด้วยของหวานนี่พี่น้องค่ะ
ยังจ้าเอาจังไหนเนาะ
ให้เหลือให้ล้นกินบ่บกจกบ่ลงคือเพิ่นว่า
จ้า
สุดยอดเนาะ
จ้า
โอ้ยสุดยอดอีหลีอีหลีแล้วกำลังทอดหยังล่ะแม่ โอ้นี่พี่น้องคะ เพิ่นเตรียมการต้อนรับ พี่น้องแฟนคลับพี่น้องผู้เคารพ ฮักแพงที่จะมา ร่วมงานนะคะ แบบเต็มที่อีหลีพี่น้องคะพ่อเอกกับแม่หน่อยอีหล่าอุ๋งอิ๋ง พี่น้องเพิ่นญาติพี่น้อง พี่ป้าน้าอาก็คือสิอยู่นี่นำกันเบิดเนาะค่ะเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ
ดีใจนำอีหล่าหลายอันบักเขือนี่ล่ะคะเพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่
มะแนงจ้ะ
พะแนงอีก มันคือหลายอย่างเด้อแม่ จัดเต็มยังพ่อเอกมันคือจัดเต็มแท้มันคือหลายอย่างเนี่ยกับข้าวกับน้ำโอ้ยหล่ะเอ้ย
เพื่อ FC มาหลายครับ
โอ้ยเอาจังซี่ล่ะเนาะบ่อึดอยู่อึดกินเนาะพ่อเอกเนาะ
เหลือบ่เป็นหยัง
จ้ะ จ้ะ โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องคะ จัดเต็มที่ข้าวปุ้นนี่
ครับขอบคุณมีอยู่100 โลครับ
ที่ตาแซ่บแฮง ป๊า 100 กิโลมันสิได้กินได้ห่อพุ่นเด้นี่พ่อเอก
ครับบ่เป็นหยังครับเหลือบ่เป็นหยัง
โอ้ยเนาะ
มีของหวานนำมี กับข้าว
แม่นเห็นเบิ่งหันนี่จ้ะดีใจนำเด้อพ่อเอกเด้อดีใจนำ
หลายอย่าง
กินบ่บกจกบ่ลงให้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองไปหน้าเด้อ จ้ะดีใจนำหลายจ้ะจ้ะ ไปสิไปพาไปเบิ่งน้องใต้อุ้งอิงพี่น้อง
อยู่หมองต้นม่วงนะครับ
ต้นม่วงเนาะจ้ะ พาไปเบิ่งทองพูนก่อน
จ้ะ
จ้ะ
บอดเป็นบ่ทันมา
เพิ่นก็สิเพลียแหน่ค่ะก็น่าจะพักผ่อนหน่อยหนึ่ง อันนี้พะแนงบ่คะแม่
ค่ะ
อ๋อกำลังจะแกงพะแนง
ใช่ค่ะ
โอ้ยหอมพี่น้องเลย <laughs> หอมกินเนาะแม่เนาะ แม่ครัวสุดยอดสุดยอดนี่ ของกำลังหลักได้พี่น้องคะ กองทัพต้องเดินได้ด้วยท้องเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวจะสิชิมฝีมือรสชาติเพิ่นแซ่บแน่นอนสาวน้ำยืนว่าเบิ่งแตะกลิ่นก็ฮู้แล้ว <laughs> ได้กลิ่นนี่ก็สุดยอดแล้วไปจะพาไปเบิ่ง น้องชายได้ป่ะตานี หลายคนบอกว่าไปถ่ายน้องชายให้เบิ่งแนวว่าซั่น เดี๋ยวทางพี่ที่เฮาจังไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเทื่อแรกที่ได้มาบ้าน อีหล่านะคะ นี่เป็นโฮมม่วง คอกงัวคอกควายเนาะ จ้ะ ไหนเอ่ยน้องชาย น้องทองพูนอยู่ไหนลูกโอ้มาคือสำบายแท้บัดนี้ ผู้นี้คือสำบายแท้ นอนกินเลยบัดนี้ฮะหรือว่าไม่สบาย <laughs> ไทยเบิ่งใส่ล่ะทองพูนลูก โอ้กินใบกระถินอยู่พี่น้องคะ กินผัก กินใบกระถินอยู่จ๊ะเอลูก หันหน้ามาทักทายน้องอีกไหนลูกไหนแซ่บบ่นี่โอ้ยน้องชายด้วยนี่เนาะโอ้ยเพิ่น ดีใจได้นี่นี่พี่น้องคะ ทักทายก็หันหน้ามาหา สิมันดีใจได้นี่เนาะ ดีใจได้เห็นเอื้อย สัตว์ผู้บุญบารมีเพิ่นเนาะพี่น้องแฟนคลับเอามาให้ พอดีเพิ่นอยู่ในคอกเนาะ แนมบ่ค่อยชัดปานใดเดี๋ยว ไปอีกมุมหนึ่งบ่ฮึ อันนี้รอดเพิ่นกิน ใบกระถิน <laughs> เดี๋ยวหามุมก่อนพี่น้องหามุมก่อน หามุมใหม่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจังสิไปทาง เพิ่นจะ ยกเสานะคะพี่น้องคะ ยกเสาเอกเสาโทมื้อนี้ บ้านเพิ่น จะเตรียมต้อนรับแบบสุดยอดเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะหาปองไปหา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้า <laughs> ตายนี้ให้แฟนคลับเบิ่งก่อน <coughs> สวัสดี จ้าเอ นี่เบิ่งมามุมนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งหันนี้ติดขอบ มุมนี้เนาะ ท้องแหม ท้องอ้วนขึ้นบ่เนี่ย <laughs> ท้องไข่มื้อเห็นที่แรกก็จังท้องบ่ไข่จังซี่ กินเก่งหลาย นี่ผักกฐิน ถ่ายให้เบิ่งละเด้อค่ะ พี่น้องคะ เจ้าบ่ทันมาถ่ายนำหมู่อยู่เพิ่นว่า มาแล้วค่ะ <laughs> เป็นเทื่อแรกนะคะ เป็นเทื่อแรกที่สาวน้ำยืนได้มานาอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นตาอยู่พี่น้อง หม่องข้างเฮือนเพิ่นก็จะมีคลองน้ำน้อยๆ เป็นปลูก เป็นสวนเกษตรน้อยๆ ข้างบ้านเนาะ ผักสวนครัวประมาณนั้นนะคะ ดีหลาย เอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพุ้นเด้อค่ะพี่น้อง บัดตานี้หม่องเพิ่นเตรียมจะเฮ็ดพิธีในการยกเสาเอกเสาโทมื้อนี้นะคะ กะถ่าเห็นว่าถ่าอาจารย์ พระอาจารย์ แล้วก็ถ่าพ่อโจเพิ่นบ่ทันมาอยู่นะคะ พ่อโจเพิ่นไปพักผ่อนอยู่ กะตามฤกษ์ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่น สาวน้ำยืนบ่แน่ใจว่าได้ฤกษ์จักโมง สาวน้ำยืนบ่ได้ถามแม่น้อยบางหันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งติดตามในคลิปต่อๆ ไปนะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ